สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นวันแรกของ week ที่ 7 นะครับ แล้ววันนี้มีถ่ายคลิปรายการในนี้มืดจังเลยนะฮะนั่นคือรายการใหม่ของเราซึ่งไม่รู้ว่าจะดังไหมแต่ก็เล่นไปก่อนดูเชิงดูทรงไปก่อนเหลือเวลาอีกประมาณ 30 นาทีก่อนที่ถึงเวลานัดเราค่อยไปเซตของเซตอะไรกันที่หลังแต่ว่าตอนนี้เราต้องเช็คซับจากที่น้องทำของ week ที่ 5นี่ขึ้น week ที่ 7 แต่ week ที่ 5 เพิ่งเสร็จวันนี้นะฮะทุกคนเพราะจริงๆแล้วมันยากมากน้องๆตัดกันยากมาก <laughs> จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกถ้าเป็นเราตัดจริงๆก็คงจะ 2-3 วันแหละแต่ว่าด้วยความที่เราก็ต้องแบบให้น้องทำแล้วเราก็แก้แล้วเราก็แก้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทำเช็คแก้ทำเช็คแก้วนไปอ่ะมันก็อย่างเงี้ยแหละเวลามันก็เลยยืดยาวออกไปขนาดนี้ซึ่งเดี๋ยวน้องเก่งแล้วก็คงจะแป๊บๆเดียวแหละแต่น้องจะเก่งก่อนไปหรือเปล่าเพราะน้องจะไปแล้วเดือนนี้เดี๋ยวเช็คอะไรเสร็จแล้วเราค่อยออกไปเช็คข้างนอกนะครับทุกคนนะ ถึงเวลานัดนะฮะยังไม่มีใครมาเลยครับจริงๆมันน่าจะเลยเวลานัดไปสักพักแล้วแล้วผมก็ไปเตรียมตัวมาแล้วด้วยนี่เหลือแค่ลงรองพื้นกับทาลิปนิดหน่อยส่วนตอนนี้ผมแต่งตัวแบบเบาๆมากเลยครับทุกคน คือแบบ เบาๆอ่ะเดี๋ยวรอถ่ายคลิปแบบชิวๆรอเพื่อนมาอะไรเงี้ยก็แค่เสื้อตัวข้างในเสื้อยืดชุด เมื่อกี้ถ่ายรายการเสร็จแล้วสนุกไหมเป็นไงบ้าง
หนูครับพี่
สนุกมากเหมือนได้แกล้งคน
เกือบพูดชื่อหมดแล้วไอ้เหี้ยกูอะ
ตอนที่หนูพูดเรื่องแรกอะพี่ก็ขำนำมาแล้วอะมันทำให้แบบว่าพี่รู้จัดอะ แบบพี่ขำนำมาเลยสักพักก็ขำหนักกว่าเดิมรู้เลย
มึงเอาทุกเรื่องที่กูเคยเล่าอ่ะว่าไอ้คนนี้เปล่าวะคนนี้เปล่าวะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเฉลยแล้ว สนุกไหมเอางี้ก่อน
สนุกครับแต่ว่า เดี๋ยว EP หน้าถ้าใครมาติดแอร์ข้างนอก
ร้อนใช่ไหม
เจอกันครับ เดี๋ยวกลับ
จากลาแล้ว เจอกัน ติดตามอะไรไหมติดตามอะไรบ้าง
ติดตาม TikTok ได้นะครับ BANKCMKK นะครับแบงค์นะจ๊ะนี่
ติดตามอะไรบ้างติดตามอะไรบ้าง
ครับ ILTSOMA ครับ
มันดีด้วยติดตามมันดีด้วยไปกดติดตามไหม YouTube
ติดตามมาแล้วกดไลค์ด้วย
กดไลค์ดูคลิป
ถ้าเห็นคลิปก็กดไลค์กันด้วยนะ
อย่าว่าแต่คลิปนั้นเลยคลิปนี้ด้วย <laughs> กดไลค์เฉยๆไม่เหนื่อยเกินไปหรอกเนาะ
ลงกดไลค์
สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของ week ที่ 7 ครับน่าจะเป็นวันที่ 40 กว่าๆแล้วผมจำวันไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าไม่ได้แบบมานั่งนับวันอะไรเท่าไหร่นะทีเนี้ยเช้ามาปุ๊บเนี่ยผมมาส่งแฟนก่อนแล้วกลับมาตอนเนี้ยคือไปส่งเมื่อ 10 โมงตอนเนี้ยจะเที่ยงแล้ว 11:40 อ่ะ รถติดชิปหายแบบโหแต่ระหว่างแบบเรามาคือแบบมีลูกค้าก็ทักจากฝั่งนั้นจากฝั่งนี้จากฝั่งคืออยู่ดีวันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้ที่แบบลูกค้าทักมาพร้อมกันประมาณ3เจ้าแล้ว confirm เลย2เจ้าคือแบบกังวลมาตลอดทั้งเดือนคือเห็นไหม week ที่5กับ week ที่6ผมแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องลูกค้าเลยเพราะว่าไม่เข้าคือมาติดต่อแต่ว่าไม่ confirm แต่วันนี้ confirm 2เจ้ากูแบบฮะมัน อะไรยังไงหรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องกระแสดวงไหมต้องมูไหมคือสรุปแล้ว confirm 2เจ้าวันนี้เราก็เลยมีภารกิจเพิ่มที่ต้องทำก็คือต้องทำงานลูกค้า2เจ้าแล้วก็ต้องทำงานปโท ที่ต้องเก็บแบบสำรวจแล้วก็ต้องทำแคมเปญของปอโทด้วยตอนนี้งานแม่งทับกันจัดๆแล้วเรายังต้องตัดต่อคลิปอัพโหลดคลิปที่เราต้องลงด้วยวันนี้คือวันนี้เป็นวันที่แบบโคตรแน่นนะครับทุกคนไม่รู้จะได้พักหรือเปล่าเลยวันนี้แต่ต้องทำให้เสร็จให้ครบไม่งั้นเดี๋ยวมันล้มเนาะเพราะว่า <laughs> ผมไม่เข้าใจทำไมงานมันมากองวันนี้ทีเดียวแบบแต่ได้ตังค์ครับโอเคลุยต่อได้อย่างนี้ค่อยตั้งใจได้หน่อยนะครับ ลุยเลย ของมาส่ง อันนี้เป็นของที่สนองนี้ตัวเองอ๋ออัปเดตก่อนอัปเดตระหว่างแกะของนะครับตอนนี้เรากลับมาปั่นเอกสารทั้งหมดที่ต้องส่งให้ลูกค้าเพื่อที่จะทำเรื่องจ่ายให้เราเรียบร้อยแล้วก็ไอเดียเสนอกำลังเขียนแต่ว่ามันไม่ยากอะครับเพราะว่ามีไอเดียอยู่แล้วอยากทำแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็แค่เอาไอเดียที่เราอยากทำมาแล้วก็ยัดลูกค้าลงไปเลยซึ่งเราก็ทำอย่างนั้นมาตลอดมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติแหละที่เรามีไอเดียสต็อกกันเนาะแล้วเราก็เอาไอเดียที่เราสต็อกอะมาแบบทำไงดีนะลูกค้าลงตรงไหนดี detail ประมาณไหนดีอะไรเงี้ยก็เกือบจะเสร็จแล้วแล้วของก็มาส่งก่อนเราก็ขอแกะของก่อนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของที่ไม่ใช่ลูกค้าแต่อย่างใดเลยนะแต่ว่ากูดู TikTok แล้วกูอยากได้เพราะว่ามันคือ lip balm lip oil ลิปอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ปากมันดูแบบว่าดูสุขภาพดีอะครับคือทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าในคลิปเก่าๆของผมแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยปากผมแตกทุกคลิปเลยคือผมทาลิปมันก็แค่กันแบบว่าไม่ให้ปากแตกได้มากมายแต่มันก็ยังแตกอยู่ดีกูว่าโอเคถ้าสมมติว่าจะแก้เรื่องนั้นกูว่าทาลิปหน่อยไหมแต่ลิปสติกเราก็คงจะแบบมีสีเกินไปเราก็ไม่ชอบแต่พอไปเจอนี้มามันก็แบบมันก็น่าจะได้แหละมั้งกูไม่เคยใช้ด้วยเนี่ยเพิ่งแกะเลยเนี่ย ทาไงวะ ค่อยดูเป็นคนสุขภาพดีขึ้นมาหน่อย อันนี้โอเคแล้วเนี่ยกูก็มี item ที่เอาไปช่วยแล้วเผลอๆแบบเวลารับงานลูกค้าปากกูจะได้ไม่แตกหน่อย อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องรีบๆปั่นคลิปตัวเองให้ลงทันอีกเหี้ยเต็มไปหมดวันเนี้ยอยู่ดีๆก็แน่น แต่ดีแล้วครับได้ตังค์ก็โอเคครับ ปกติผมจะส่งไอเดียไปให้แบบลูกค้าเลือกประมาณ 1-2 3 ไอเดีย แล้วถ้าแบบว่ามี reference เนี่ยเราก็จะแนบไปด้วย reference ก็จะเป็นแบบว่าของเราเองเนี่ยที่แบบว่าเราเคยทำว่าแบบทำอะไรมาบ้างอะไรก็จะปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างเราจะส่งให้ลูกค้าเลือกแต่ทีเนี้ยเราก็จะบอกลูกค้าด้วยว่าเราเชียร์ไอเดียนี้เพราะว่าอะไรอะไรแบบนั้นเราก็จะส่งให้ลูกค้าแบบนี้ครับเนี่ยคือการทำงานของผมก็จะเป็นแบบนี้ และส่วนใหญ่แล้วเวลาทำงานกับลูกค้าในสายของอินฟลูเอนเซอร์คือลูกค้าชอบติดต่อมาในรูปแบบที่แบบว่าติดต่อมาจากคนนี้เพราะเขามีไอเดียแบบนี้เขามี character แบบนี้เขาถึงได้ติดต่อมาหาเรา แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าจะเชื่อใจเราว่าเราแนะนำอะไรไปเนี่ยเราจะทำแบบนั้นให้เขาได้ เราจะทำยอดเราจะทำบาบาอะไรให้เขาได้อะไรเงี้ยทีเนี้ยการทำงานของอินฟลูเอนเซอร์มันเลยรู้สึกว่ามันถูกใจผมมากกว่าเพราะว่าผมไม่ต้องไป prove ตัวเองกับใครเลย ถ้าสมมติว่าทำงานในสายของเอเจนซี่มันก็ต้องแบบพูดกับลูกค้าเถียงกับลูกค้าตีกับลูกค้าบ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 าอะไรเงี้ยแต่การทำงานของอินฟลูเอนเซอร์ครับลูกค้าจะติดต่อมาเพราะว่าเราเป็นเราอะแล้วเขาก็จะเชื่อเราว่าคุณน่าจะทำแบบนี้ให้เราได้ แค่เราแนะนำเขาดีๆว่าถ้าทำแบบนี้จะได้แบบที่คุณต้องการนะเนี่ยผมทำงานแบบนี้มาตลอดเลยเว้ยแล้วลูกค้าที่ทำงานกับผมแทบจะไม่มีปัญหาเลยตลอดชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะแต่พูดอย่างนั้นก็ไม่เชิงลูกค้ากูก็ไม่ได้เยอะมากมายหรอกนะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากทำงานด้วยก็ลองทักมาดูเพราะว่าผมมีไอเดียแทรกไว้ให้แบบลูกค้าเลือกเลยเผื่อแบบว่าสมมติว่าไอเดียแรกแม่งดีทำแล้วคลิปแม่งปังแบบตามที่คิดไอเดีย2ไอเดีย3คุณก็สามารถมาซื้อเราต่อได้เหมือนกันถ้าสมมติว่าลูกค้าจะเอาไอเดียเราไปให้คนอื่นทำอ่ะมันก็ได้แหละแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมเป็นคนคิดอ่ะผมเห็นภาพมากกว่าแล้วผมจะทำมันได้ดีกว่าผมก็รู้สึกแบบนั้นมาตลอดผมเลยไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยกลัวในการเสนอไอเดียไป1 2 3อ่ะไม่เคยกลัวเลย ดูมันเอา มุย ขโมย สนุกไหม ขโมยสนุกไหม คือจะให้เข้าบ้านเว้ยไปแล้ว มาเข้าบ้านเลย มาเข้าบ้านก็ มาเข้าบ้านกัน เช้าวันที่3ของวีคที่7ครับเมื่อวานน่ะผมไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเว้ยทุกคนเพราะว่ามันคิวทองอ่ะแบบทุกอย่างแบบมันรุมมาตุ้มแบบมากๆเลยเมื่อวานแบบมันวุ่นวายมากเลยนะเมื่อวานต้องเคลียร์นั่นเคลียร์นี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเสร็จเกือบหมดดีกว่ามันไม่ครบทุกอย่างที่เราตั้งเป้าไว้เว้ยแล้ววันนี้ก็ต้องตื่นเช้าอีกแล้วเมื่อคืนนะเอาลำดับนี้ก่อนเมื่อคืนก็คือแบบว่าเฮเลนต้องทำงานคอนเสิร์ตงานหนึ่งนะครับเราก็เหมือนกับว่าต้องแบบอยู่นั่นอะไรเงี้ยแบบต้องคอยจัดยันเช้าอ่ะแล้วเราก็เลยต้องเอาของไปให้เตรียมของไปให้ก็ไปถึงนู่นแบบตี 1ตี 2กลับถึงบ้านตี 3แล้วผมก็ต้องตื่นเช้า7 โมงเพื่อไปเรียนตอนนี้คือ8 โมงวันนี้เช้ามากใช่ไหมผมตื่นเช้าใช่ไหมทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคือวันนี้มันมีเรียนโทไงก็ต้องตื่นเช้าไปเรียนคือตอนนี้ผมนอนแค่แบบ4 ชั่วโมงเองก็ต้องทำงานอีกเต็มไปหมดวันนี้ต้องแคมเปญอะไรต้องส่งแบบสอบถามที่เราผ่านแล้วอีกอะไรเงี้ยโอ้โหตึงอ่ะช่วงนี้ตึงมากเลยวีคเนี้ยเมื่อวานก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับแต่ยังดีที่มันเป็นวีคแล้วถ้าเป็นแบบว่าวันต่อวันนะโอ้โหผมลงไม่ทันหรอกเอาจริงๆนะอันนี้พูดจริงเลยเพราะว่าแบบ detail มันเยอะเกินนะถ้าแบบมานั่งตัดวันต่อวันเหมือนเดิมแล้วก็คุณจะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆใน365วันเลยแล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆของผมก็จะแทบจะไม่ออกเลยถ้าต้องตัดทุกวันโชคดีมากเลยนะที่เราปรับเป็น week อะตอนนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปมหาลัยวันนี้ไม่สายแน่นอน8 โมงนี่8 โมงเองขับรถ15 นาทีเองมั้งมันใกล้อะบ้านเราใกล้สุดแล้วLet's go สวัสดีพี่ร็อกครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนพี่
ไปเตรียมตัว
เปลี่ยนเสื้อแล้วเหรอ
เปลี่ยนเสื้ออันนี้เปลี่ยน
นี่กำลังจะเปลี่ยนเสื้อได้มันเป็นเสื้อแคมเปญ XL XL ของพี่ก็ XL
เท่ากัน
เนี่ยตัวเราเท่ากันนะ เท่เหมือนกันนะเพราะผมขาวแล้วใส่ชุดนี้โคตรเท่เลยเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับแยกกับพี่ๆเขามาเพื่อเราไปขึ้นห้องเรียนพี่ๆเขาไปเอารถส่วนเราขับมอเตอร์ไซค์ ขึ้นห้องเรียนก่อนไหม ขึ้นมาข้างบน เหงาๆไม่มีใครเดินมาด้วยเลยปกติในเวลานี้พี่ๆเขาต้องแบบมาด้วยแล้วแหละแบบว่าเดินมาด้วยกันเฮ้วเฮ้วเฮ้วกันมานะแล้วก็คนในห้องนี้ โอ้ยผมจะให้ทุกคนดูในภาพที่ผมเห็นนะครับ คือถ้าวันเรียนปกติกูมาเช้าได้ขนาดนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
คุณแต่ผมพิมพ์
สวัสดีพี่ร็อก
สวัสดีครับผม
เจอทุกวีคอะนะเจอในกล้องนี้ทุกวีคอะและนั่งเหมือนเดิมด้วยนะอาจารย์โอเคอาจารย์เรียนแล้วครับเริ่มเลย วันนี้เป็นวันที่16มีนาทุกคนจะดูได้ คุณลองทายเอาว่าอันนี้คือเหตุการณ์อะไร แล้วคิดเอาอันนี้คือให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่รู้แหละ16 มีนา เรียนเสร็จแล้วจ้ากำลังกลับบ้านจ้า วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับมีแค่แคมเปญที่ ก็แก้ยับอยู่อะ <laughs> คือตอนนี้ปอโทเราอะโดนเยอะมากในหลาย ๆ ด้านต้องทำ IS ก็คือวิจัยที่เราทำที่ผมแก้อยู่ตอนนี้ที่เป็นเรื่องแบบสอบถามที่ผมต้องเก็บอีกประมาณ 200 กว่าคนแล้วผมก็ต้องเก็บหลายรูปแบบตอนแรกว่าจะลงแต่โซเชียลให้ทุกคนช่วยกันว่าช่วยกรอกกันหน่อยได้ไหมจะฝากทุกคนช่วยกันกรอกแต่ทีเนี้ยกลัวว่ามันจะค่าความน่าเชื่อถือมันจะไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยโอ้เรื่องแม่งเยอะจัดเอางี้ดีกว่าเรื่องแม่งเยอะจัดๆทำทีละอย่างเริ่มเก็บแบบสอบถามกับกลุ่มคนในออนไลน์ก่อนดีกว่า มารับเฮเลนครับแต่ว่ารับมาแล้วแล้วก็พามา โรงพยาบาล คือเฮเลนไปทำงานอีเวนต์เนี่ยแหละทำมา7 วัน 7 วันบ้าง 6 วันบ้างวันหยุดไม่มีกลับตี 2ทุกวันหลายๆครั้งผมก็ไปรับดูตาเนี่ยผมก็ต้องนอนดึกไปด้วยใช่ปะล่ะวันนี้ก็ไปรับกลับมาเข้าโรงพยาบาลคุ้มไหมอ่ะกูถามก่อนคุ้มไหมถ้าทำงานอย่างงี้คุ้มไหม คอมเมนต์ให้ทีแล้วกันคอมเมนต์ให้ที สวัสดีเช้าวันที่3หรือ4ของ week ที่ 7 นี่แหละ เช้านี้ตื่นมาคือทำอย่างแรกเลยคือตรวจงานน้องตรวจงานน้องแบบว่าเป็น draft แบบยังไม่ได้ใส่เต็มอ่ะเป็น draft แบบคัดชนตรวจเสร็จปุ๊บโอเค <laughs> แก้เยอะชิบหายของในนี้มืดจังเลยนะฮะต่อมาแล้วก็ลง story ให้ช่วยกรอกแบบสอบถามนะครับคือถ้าใครดูคลิปนี้ถ้าผมยังต้องการอยู่ผมจะแปะลิงก์ไว้นะช่วยกันกรอกด้วยนะเพราะว่าผมต้องการประมาณ 200-300 คนนี่แหละหลังจากนี้ก็คงจะเคลียร์งานทุกอย่างต่อโอเค ไปไหนนะ
ไปทำงาน
วันนี้วันอาทิตย์
ใช่
โหเงินเดือนเยอะเลยดิทำงาน7 วันอะ
โอ้โห
<laughs> ครับเปิดประตูให้หน่อยหยิบน้ำให้หน่อย <laughs> โอเค วันนี้ทั้งวันนะแทบจะไม่ได้ถ่ายเหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจนะแต่ตัวเองอะนั่งอยู่หน้าจอทำเหมือนเดิมตลอดแล้วจะให้พูดอะไรก็เลยไม่ได้ถ่ายสิ่งที่ทำก็คือเราเก็บแบบสอบถามแล้วก็เอาแบบสอบถามวิเคราะห์คือตอนนี้เราวนอยู่แค่นี้แล้วก็ลูกค้า confirm อีกเจ้าหนึ่งเป็น2เจ้า3เจ้าเอ้ยเดือนนี้เข้า3เจ้าแล้ว <laughs> เป้าหมายที่พูดไว้เมื่อตอนเดือน1 10เจ้าเดือนนี้3เจ้าดีใจเป็นไงเฮียเดือนแรกได้7ตัวใช่ไหมเดือนนี้ได้3ตัวซึ่งไอ้3ตัวเนี้ยเท่ากับ7ตัวนั้นเลยราคา ไอ้สั่นไม่เท่าได้ไงผู้ติดตามกูเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยดีใจวันนี้ดีใจเดือนนี้รอดแล้วตอนแรกเครียดอยู่เดือนนี้จนจังวะจะเปิดบริษัทได้วะไอ้เหี้ยแล้วกูต้องใช้เดือนชนเดือนอีกแล้วเนี่ยใช่เหรอวะไอ้สัตว์สรุปได้แล้ว <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัววิจัยเราครับผมคำนวณไปคำนวณมาแล้วค่าความน่าเชื่อถือแม่งน้อยแปลกๆกูก็เก็บถูกกลุ่มเลยนะกลุ่มนี้แน่นอนแบบ1,000,000%คุยงานก่อนนะเจอกันอันนี้กูถ่ายเก็บไว้เพราะกูคิดคอนเทนต์อยู่คือ กูคิดไม่ออก ลูกค้าเข้ามาแล้วอยากได้ storyline content พรุ่งนี้ confirm เมื่อกี้แหละแต่จะเอาพรุ่งนี้แต่ตัวเลขมันเยอะหมายถึงตัวเงินมันเยอะกูก็เลยยอมเครียดเลยกูคิดคอนเทนต์ไม่ออก สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ของ week ที่ 7 ไม่รู้แล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัพโหลดพุทลงไดมาสักพักแล้วพอไดมันเต็ม เราก็เลยจำวันไม่ได้ว่าสรุปวันนี้มันวันอะไรแล้ววะ วันนี้นะครับเป็นวันที่เราอาจจะต้องวางแผนถ่ายของวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปและเราเว้นช่วงการคิดคอนเทนต์ไว้นานเกินไป เพราะว่าการทำวิจัยของผมเนี่ยมันเข้ามาขัดมากๆเลย คือจริงๆจะเรียกวิจัยแบบ 100%มันก็ไม่ใช่ต้องเรียกว่า IS แต่ว่าพอ IS มันเข้ามาครับทำให้เกิดความเครียดนะครับแบบมันจะผ่านไม่ผ่านเพราะว่ามันมีผลต่อการจบป.โทของผมไงมันเลยเกิดให้ เดี๋ยวนั้นนั่นอะไร มันมีผลที่ทำให้ผมแบบจะจบหรือไม่จบป.โทผมก็เลยเครียดด้วยเพราะว่าป.โทผมเรียนแค่ปีเดียวผมต้องจบให้ได้อะนึกออกป่ะมันก็เลยเครียดแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องทำงานอยู่มันก็มาผสมกันหมดเลยทำให้เราแบบโอเคเว้นช่วงการคิดคอนเทนต์ไปได้พักนึงเลยอะเกือบอาทิตย์เลยอะซึ่งเราแบบโอ้ยเราไม่มีคอนเทนต์สต็อกเลยว่ะเอาไงดีวะคอนเทนต์ deadline ของเราที่ลงไว้ถึงวันที่ 20นะครับตอนนี้มันก็เลยแค่ 2 วันที่เราจะมีคอนเทนต์ลงนะครับทุกคนมันก็เลยแบบต้องรีบคิดคอนเทนต์แล้วก็รีบไปถ่ายอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำที่เราต้องถ่ายนะฮะแต่ช่วงนี้มีงานมอทอแฟร์พอดีแต่ผมไปดูกระแสมอทอแฟร์แล้วเหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่แน่ใจจะเอามาเป็นคอนเทนต์ได้หรือเปล่าแต่ต้องดูก่อนเดี๋ยวไปดูเพิ่มก่อนวันนี้ค่อยๆแกะไปทีละอย่างเดี๋ยวมันไม่เสร็จสักอย่างเราเอาทีละอย่างก่อนนะเริ่มจากสคริปต์แล้วก็ค่อยไปเป็นวิจัยเริ่มเลย นี่มานั่งเช็คคอนเทนต์ในช่องด้วยตอนนี้ว่าคนชอบอะไรกันหลักๆจริงๆนะคนชอบไปอาร์ตแต่พอมานั่งเช็คยอดวิวจริงๆแล้วเนี่ยนะคนคอมเมนต์เพราะว่าอาร์ตแต่ถ้าถามว่ายอดวิวขึ้นไหมยอดวิวขึ้นจากคอนเทนต์เป็นแฟนกัน10นาทีอันนี้คอนเทนต์นี้สนุกมากไปเข้าไปดูมาคอนเทนต์สนุกคนดูจากคอนเทนต์ส่วนอันนี้ได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินอันเนี้ยก็เรื่องนี้ก็คอนเทนต์ดีสนุกคนก็เลยดูเยอะส่วนอันนี้ไม่มีอาร์ตเลยนะครับแต่คอนเทนต์คนดู 1 ล้านเหมือนกันสรุปได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเล่าคอนเทนต์ให้จบภายในแบบว่าเวลาสั้นๆ1นาทีกว่าๆแต่ส่วนถ้ามีอาร์ตเนี่ยจะดีขึ้นในระดับที่ว่าคนคอมเมนต์เยอะขึ้นนี่เราวิเคราะห์คอนเทนต์แบบง่ายๆเลยแล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะมีช่องแบงค์ BANKTNKK แล้วก็ Art Art เทปซ่าแล้วก็ อีก W I K Z _TND ประมาณนี้ตอนนี้หลักๆอ่ะเพื่อนเหมือนเริ่มเข้ามาอยู่ในคอนเทนต์เราเยอะเกินไปจากที่เป็นช่วงที่เราเปิดวาร์ปตอนนี้ลูกค้ามันเข้าเยอะกว่าตอนที่เราแบบว่าเปิดวาร์ปเล่นๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอ๋อเราเล่นอย่างเงี้ยลูกค้ามันเยอะกว่าแต่ส่วนเพื่อนเนี่ยเรียกผู้ติดตามได้เยอะกว่าซึ่งนั่นหมายความว่าทำให้ผมวางแบบว่า pillar ได้ง่ายขึ้นก็คือลง2คอนเทนต์ต่อวันอาจจะเป็นเพื่อน1คอนเทนต์แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เราเตรียมไว้และตอนนี้เราก็เคลียร์งานของลูกค้าเรียบร้อยนะครับทุกคนเรากำลังวางแผนว่าโอเคเดี๋ยววันที่ 20 นี้เราจะมีถ่ายผมไม่แน่ใจว่า 20 นี้จะขึ้น week 8หรือยังลองอัพโหลดคลิปก่อนเดี๋ยวต้องรอให้น้องเนี่ยคัดชนให้เสร็จก่อนวันนี้เดี๋ยววันนี้จะตรวจงานน้องพอดีเลย ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับว่ายังไงต่อจริงๆมันยังไม่ถึง2เดือนเลยเดือนกว่าๆผมก็เริ่มตึงแล้วว่าแบบว่าไอ้เหี้ยจะรอดไหมเนี่ยบริษัทกูจะเปิดได้ไหมเนี่ยแต่ผมว่ามันเป็นไปได้นะเพราะว่าเดือนนี้ผม checklist ที่แบบลูกค้าเข้ามาแล้วก็รายได้ที่มันเข้ามามันเยอะกว่าเดือนที่แล้วอีกนะแต่แค่ลูกค้ามันไม่ได้มาเยอะเท่าเดือนที่แล้วแต่ตัวเงินอ่ะมันเยอะกว่าถูกแล้วมั้งเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วผู้ติดตามผมยังไม่ถึงแสนไงแต่เดือนนี้ผู้ติดตามผมเกือบ200,000แล้วด้วยเป็นสมมติว่าเป็นไปตามเป้าที่ผมวางไว้ ว่าจะถึง 500,000 ก่อนสิงหาเนี่ยแปลว่าเรามีโอกาสที่จะเปิดบริษัทได้อย่างแน่นอน เราก็กลับมาคิดใหม่ว่าสรุปแล้วเป้าหมายของการเปิดบริษัทของเราเนี่ยมันจริงจังขนาดไหน ผมมาตั้งใจว่าที่จะเปิดบริษัทเพราะว่าจะสร้างให้มันแบบเป็น branding ที่ชัดเจนขึ้นว่าโอเคเรามีบริษัทเรามีหลักแหล่งเราน่าเชื่อถือนะคุณลูกค้าคุณลงงานกับเราได้ เราจะได้รับพนักงานได้ผ่านบัญชีของบริษัท ในนามของบริษัทแล้วก็มีการต่อยอดในอนาคตทีเนี้ยผมก็มานั่งคิดว่าโอ้โหถ้าทำขนาดนั้นมันก็ได้แหละมันก็เป็นหนึ่งในงานที่เราต้องทำเหมือนกันอยู่แล้ว ปัจจุบันเนี้ยคือทำคนเดียวมันทำได้ แต่ถ้าเราอยากรวยเราอยากรวยจริง ๆ เราต้องเปิดยังไงก็ต้องเปิดคำว่ารวยของผมคือเดือนละแสนเดือนละ200,000เป็นเงินให้ตัวเองอย่างนั้นนะอันนั้นคือรวยของผมนะเราต้องอาจจะต้องจริงจังมากกว่านี้มากๆแบบแทบจะไม่มีเวลาพัก แต่ตอนนี้พอตัวเองไม่มีเวลาพักเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสมองเราตันเราตื้อเราคิดอะไรไม่ออก เราก็ต้องมากลับมาวนใหม่ว่าโอเค เราอาจจะต้องทำงาน 6 วันพัก 1 วันไหม1วันที่เปื่อยๆเลยแบบนอนเล่นนอนชิลหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ผมมองว่าการเที่ยวไม่ใช่การพักผ่อนมันเหนื่อยอะไอ้เหี้ยเที่ยวก็เหนื่อยค่อยๆวางแผนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เราจะมาอัปเดตทุกคนฟังเดี๋ยวคืนนี้ผมจะตรวจงานน้องพร้อมกับอัดคลิปไปด้วย ดีไหมทุกคนจะได้เห็นว่าโอ้ว้าวมันมันอย่างนี้นะมันอย่างนี้นะอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นภาพมันจะแปลกๆหน่อยคือแบบมุมกล้องเว็บแคมอ่ะเนี่ยนั่งดูพร้อมกันมีแบงค์เนี่ยทุกคนดูมีใครดูบ้าง มีแบงค์แล้วก็อันนี้น้องแทนนะครับ ต้องเก็บใบ30 คน อันนี้ดีอันนี้ดีคน ไอสัตว์เปลี่ยนมูดจัดแต่เมื่อกี้กำลังจะทำงานแบบ อันนี้พี่ไปขึ้นซับเป็นเนี่ย มี ไหนวะขออวดหน่อยเหอะไอ้เหี้ยอุตส่าห์ทำ เนี่ย
กำลังยางอะ
พม่าลาวอังกฤษอินโด
วอกปีก็ไป global
<laughs> โอเค วันนี้น้องหลามครับเป็นไงบ้าง feedback วันนี้
ก็ดีครับพี่
จบแล้วเหรอ
เป็นไงขอไม่เอาไปเอาไป
ไอ้น้องหลามเป็นไงบ้าง feedback วันนี้
ดีครับพี่รู้สึกว่าอาจจะได้ทำอะไรที่ยากขึ้น
แหม่รายการทีวีจัด <laughs> เดี๋ยวว่ามีอะไรเก็บกดนะพี่ให้วันเดียวเลยวันสุดท้ายของเดือนที่3
ถ้าวันหลังจากนั้นนะ
โกรธด่าด้วยประมาณนี้ฝากแก้ด้วยแล้วก็เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีเช้าวันที่48หรือเปล่า คือเช้านี้มาไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าครับก็คือผมเริ่มต้นวันด้วยการไปส่งเฮเลนไปทำงานนะครับแล้วก็กลับมาบ้านถึงบ้านประมาณเกือบเที่ยงวันนี้มีแผนไม่กี่อย่างเป็นแผนที่แบบเตรียมถ่ายวันพรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้เราต้องไปซื้อชุดสีแดงเพราะว่าลูกค้าเป็นเจ้าสีแดงเราต้องใส่อะไรประมาณนั้นแหละเป็นสีแดงแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นข้าวเกรียบที่เขาเข้าเราบ่อยมากเหลือเกินเราชอบมากเลยเราก็รู้สึกดีถ้าสมมติเขาจะซื้อเราทั้งปีเราก็ยินดีนะเพราะแบบเราชอบเหลือเกินอ่ะอันเนี้ยอร่อยด้วยมันกูกินด้วยแหละกลับมาบ้านครับตอนนี้ ทำไมขโมยอยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ย ทำไมมึงอยู่คนเดียวลูก เวลาถ้าแบบปล่อยน้องมุยไว้คนเดียวข้างนอกครับเขาจะ ชอบเดินไปฉี่มั่วดีกว่า อันนี้ไม่มีก็ถือว่าโอเคแล้วมั้ง อ๋อเหยียบตีนเหยียบตีนเจ็บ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 ถ้ามุยหนักประมาณ20โลครับแล้วคิดดูว่าถ้าแบบไอ้มุยมันเหยียบเราก็เจ็บอะเตลูมานะครับเตลูมาแล้วเตลูท้องจะคลอดแล้วครับน่าจะประมาณ week หน้าทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่เรื่องนึงก็คือ week หน้ามันเป็นวันที่ประมาณที่แบบหมอเขาบอกว่าน้องเตลูน่าจะคลอดประมาณ25บวกลบประมาณ2วันแปลว่า23 24 25 26 27มีโอกาสคลอด23 24ผมไม่อยู่เว้ยทุกคนผมต้องไป CSR ของปอโทครับที่ต้องไประยองแล้วคือแบบไอ้เหี้ยแล้วแบบไม่อยู่แล้วเตลูคลอดพอดีทำไงดีเนี่ยลำบากแม่แน่เลยอะไรเงี้ยแต่ก็ฝากแม่ไว้แล้วล่ะกลัวจะลำบากแม่เฉยๆครับไปฟิวเจอร์ก่อนไปซื้อชุดแล้วกลับมาคิดคอนเทนต์ต่อเพราะว่าพรุ่งนี้ออกกองแล้วต้องมีคอนเทนต์อย่างน้อยๆก็ต้อง10อะคิดไปแล้ว6เหลือ4แต่6มันก็ลูกค้าไปแล้ว2เนาะเดี๋ยวค่อยคิดกันเอาทีละขั้นไป let's go อาจจะดูว่าว้าไปหน่อยนะครับแต่ซื้อเสื้อเรียบร้อยแล้วนี่ของ ยูอาเดอร์คือผมซื้อจากร้านนี้โคตรบ่อยอยู่แล้วนะแต่ทีนี้มันยังไม่ได้กางเกงไว้ผมต้องไปหากางเกงให้มันเข้ากับเสื้อหน่อย ขอหาอีกแป๊บนึงร้านนี้ดีกว่าผมมากินร้านนี้โคตรบ่อยขออีกสักทีแล้วกันตึงมากกินคนเดียวไอ้เหี้ยเอาละอะ กินเยอะเกินขับรถมาตึงแบบท้องตึงแบบอิ่มเหี้ยมื้อเช้าอย่าไปซัดเยอะนะครับทุกคนแม่งแน่นขโมยเข้าไป เก่งมากขโมยเข้าไปไปฉี่เรียบร้อยลูกไป อันนี้รอบเย็นแหละครับเดี๋ยวฉี่รอบเย็นเสร็จก็เดี๋ยวเราจะคิดงานกันต่อแล้วกินหน้าตาต่อนั่งคุยกับแบงค์ไปมอทอด้วยเลยไหมมันมีงานมอทอแฟร์ไปพรุ่งนี้เลยไหมก็น่าสนใจงั้นก็ไปพรุ่งนี้เลยแล้วกันนั่นแหละพรุ่งนี้ก็เช้าเย็นเลยถ่าย2คลิปเดี๋ยวต้องเคลียร์เมมรอแล้วว่าต้องเตรียมเมมไว้เท่าไหร่อันนี้แม่ทำกุ้งดองไว้ให้ทุกคนก็อร่อยอ่ะแม่ผมดองเก่งที่สุดในโลกแล้วส่วนนี้อัปเดตงงอัปเดตงานไปก็เหมือนเดิมเสร็จทุกอย่างเก่งเฮีย ไม่ค่อยได้ถ่ายทุกคนจริงเหรอโอเค day เนี้ยจบแล้วเน้นจบด้วยแนวตั้งด้วยเท่ปะเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ่ายงานนะครับเราต้องเก็บเมมไงเราถ่ายเยอะไม่ได้เราต้องเก็บเมมไว้หน่อยเจอกันสวัสดีเช้าวันสุดท้ายของ week ที่7นะครับเช้านี้ตื่นมาเมื่อกี้เอาไปส่งเฮเลนที่ BTS ไปตั้งแต่9กลับถึงบ้าน11 BTS ไม่ไกลนะ BTS แค่นี้นะ นี่ดูอากาศฝนตกพอฝนตกรถมันเลยติดครับเมื่อกี้ก็เลยขับรถกลับมาช้าแล้ววันนี้มีถ่ายงานด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยดูดิเต้ จะได้งานไหมเนี่ยวันนี้เราจะได้ตามที่เราอยากได้ไหมเนี่ยลุ้นๆกันไปพยายามดูนะเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวออกครับตอนนี้เตรียมตัวก่อนเตรียมตัวเรียบร้อยครับทุกคนนะนี่ดูนี่ จากอะไรยังไม่รู้เลยเป็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนคือเมื่อวานเห็นรอยแล้วเอ้ากูไปโดนอะไรมาเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบจับหน้าตัวเองแล้วเล็บข่วนแวกอย่างนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้แล้ววันนี้มีถ่ายงานไอสัตว์ต้องหลบมุมมันต้องหันอย่างเงี้ย ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวทำคลิปเหมือนเดิมมาแบบว่าสไตล์แบบว่าเดทกัน10นาทีซึ่งผมเสนอไอเดียไป3ไอเดียคล้ายๆกัน2เจ้านี่เลือก blind date เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกก็กังวลว่าคอนเทนต์เหมือนกันจะเป็นอะไรไหมนะขายลูกค้าแต่เราก็รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นไปได้เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นรายการของช่องเราเนาะรายการอาจจะแบบ blind date 10นาทีเนี่ยเป็นรายการเดทแล้วเขาก็เอาลูกค้ามาลงช่องเรามันก็เลยได้แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ผิดอะไรนี้ที่ขายไอเดียเดียวกันเพราะว่าถ้ายอดดีก็คือจบซึ่งไอเดียเดียวกันแต่มันก็ไม่ได้แบบคนเล่นคนเดียวกันอ่ะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนคนเล่นอยู่ดีอ่ะมันก็สนุกอยู่ดีอ่ะประมาณนั้นครับหูมันเด่นมากเลยอ่ะพอแบบสังเกตอ่ะดูดิ ถ่ายคอนเทนต์ที่มอต่อ ว่างๆไม่ว่างเท่าไหร่เลยถ่ายเฮียเต็มไปหมดเลย
อะไรพี่
คอนเทนต์เตรียมอะไรมาบ้างครับ
คิดสด
เตรียมเมื่อเขาหลังอะ
คิดคอนเทนต์ไม่ออก แต่คิดถึงตลอดนะจ๊ะ
นี่
เดี๋ยวโก
เมื่อกี้คือไปถ่ายคอนเทนต์แบงค์เป็นแฟนกับน้องคนนี้มา 10 นาทีถ่าย 10 นาทีจบแล้วแปลกใจว่าคืออาร์ตรู้จักกับเขาแล้วตอนนี้สนิทเลยคุยกับอาร์ตมาเป็นไงบ้างเขาเป็นไงบ้าง
ใช่
เราคุยอะไรกันบ้างเมื่อกี้
เล่าคือความจริงเราคุยเรื่องแบบว่าขอสัมภาษณ์หน่อยไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ
ขอสัมภาษณ์หน่อย แบบว่าสัมภาษณ์กันไปเรื่อยอ่ะ
ติดเรทไหมอะพี่ได้ไหม
พูดได้ครับพูดได้
น้องเขาทำน้องเขาเรียน influ
อ๋อ CNM หรอ
แล้วน้องฝาก warp ให้ฝาก
แล้วเราก็เลยแบบว่าถามเลขมงคล
เรียน influ ค่ะ
แบด
กันนิดหน่อย
influ เลยโดยตรงอ๋อ
influ ใช่
ตามแจวอะไร
ตำแจ่วอ่ะ
ตามแจวตามแจว
เราสอนภาษา influ ให้ผู้ชายอ่ะ
ยังไงนะเราจะยังไง
คือถ่ายรูปชะนีไปตำแจ่วอ่ะ
ไอ้นี่ไม่เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนี่ยที่อยู่อย่างเงี้ยสนุกด้วย
เออไอ้เหี้ยคนมันอะ
ทีหลังพี่ไปอยู่ในห้องได้ไหมไปคุยกันในห้องอะไรเงี้ย
แต่
ได้ไม่ติด
อ่า
แต่เอารูปปกเมียออกก่อน เนี่ยเมื่อกี้คือหนูบอกพี่เขาว่า เวลาเจอแฟนคลับเราต้องทำตัว friendly ต้องทำไง
ใช่ทำไงนะพี่
กูก็สวัสดีเงี้ยน้องก็บอกไม่ได้เวลาเจอต้อง friendly ต้องทำ ไอ้เหี้ยคอกูดังแก๊กเลย
พี่อาร์ตคะ
ครับผม
ขอบคุณมากไปแล้ว bye bye เจอกันเจอกันครับเจอกันวันสุดท้ายแล้วของ week ที่ 7 ครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆปิดหน่อยแล้วกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับงาน <laughs> สำหรับถ้าเกิดมางานอะไรแบบนี้นะแนะนำว่าแต่งตัวแบบแบงค์
ทำไมวะ
เนี่ยแต่งตัวแบบนี้ขาสั้นแขนสั้นแบบนี้
มันร้อน
มันร้อน <laughs> อย่าใส่แบบนี้ ครับผมสำหรับงานนะ
ดูกู โอ้โหตึงอะ
สำหรับงานประมาณนี้ครับ
โอเคไหมวันนี้งานโอเคไหม
โอเคน่ารักน่ารัก
ไม่รู้ว่าคอนเทนต์จะบุ้มบ้ามไหมนะแต่เดี๋ยวลงไปก่อนไปดูกันด้วยติดตามกันไว้วีคนี้จบไปเท่านี้ครับทุกคนนะฮะเจอกัน